พระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำในชีวิตเราและเช้านี้ขอให้เราทั้งหลายที่จะ เข้าหาพระเจ้าแล้วก็วางใจกับพระองค์และมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำในชีวิตเราแล้วก็ให้หัวใจของเรา และท่าทีของเราที่เข้ามาหาพระเจ้าให้เราพบกับพระเจ้าในเช้านี้ ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกคนและขอพระองค์ทรงเป็นเดชเป็นลมและสถิตอยู่ที่นี่และขอพระเจ้าทรงประทาน และขับเคลื่อนในคริสตจักรของพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่เราจะเข้าเฝ้าพระองค์และอธิษฐานกับพระองค์มอบทุกเรื่องที่เรามีไว้กับพระองค์และขอพระเจ้าทรงเมตตาในชีวิตของเราที่เราได้เข้ามาหาพระองค์และพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงให้เรานี้ที่จะติดตามพระองค์ แม้แต่วันเวลาที่เราติดตามพระเจ้านั้นก็ บางวันเราก็มีภารกิจบางวันเราก็มีปัญหาที่เรามาหาพระเจ้าไม่ได้แต่ เราก็มีหัวใจที่จะรับใช้พระเจ้าก็ขอพระเจ้าทรงเมตตาในชีวิตของเราทุกๆคนที่เราก็มีภาระใจกับพระเจ้าเราเลือกพระองค์แล้วฮาเลลูยาพี่น้องที่เราจะเข้าเฝ้าพระองค์อธิษฐานกับพระองค์และร้องทูลต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนม์อยู่สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แห่งกษัตริย์เป็นพระราชาแห่งพระราชาเป็นเทพเหนือศักดิเทพทั้งหลายทั้งปวงพระองค์ทรงเป็นจอมราชาเป็นจอมเจ้านายและพระองค์ทรงเป็นที่ติดตามอัศจรรย์ในชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าพระบิดาสรรเสริญพระเจ้าเราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์เราเข้ามาด้วยความถ่อมใจและเราเข้ามาด้วยความยำเกรงพระเจ้าที่พระบิดาเจ้าข้าให้หัวใจของเรา ที่แสวงหาพระองค์นั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประทานให้เราได้พบกับพระเจ้าในเช้านี้ด้วยเถิดขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนในชีวิตของเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าเราสรรเสริญฝากมอบปัญหาภาระ ทุกสิ่งในชีวิตของเราฝากไว้กับพระเจ้ามอบให้กับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและเราจะอยู่ตามพระพักตร์ของพระองค์เราจะแบกกางเขนตามพระองค์ไปพระบิดาเจ้าข้าจึงขอให้ปัญหานั้นที่จะฝากไว้กับพระเจ้าให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ดูแลรักษาอยู่เหนือสิ่งสารพัดทั้งปวงขอพระองค์ทรงประทานขึ้นมาในชีวิตของเราด้วยเถิด ชื่นชมยินดีพระบิดาเจ้าข้าขอพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือและปลดปล่อยเขาพระองค์เจ้าข้าขอทุกคนที่จะมีสันติสุขที่มาจากพระเจ้ามีความชื่นชมยินดีพระบิดาเจ้าข้าให้ใจของเขานั้นเป็นใจที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ให้เป็นใจที่ร้อนรนพระองค์เจ้าข้าที่จะอยู่กับพระองค์และรับใช้พระองค์พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบพี่น้องไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและพี่น้องที่เราจะอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราก็ขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรในคริสตจักรที่พระองค์ทรงตั้งไว้พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเป็นคริสตจักรที่พระองค์ทรงเจิมไว้และตั้งไว้นี้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าทำการอัศจรรย์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้มีผู้คนมากมายเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าแม้ผู้ที่ได้เข้ามาแล้วพระองค์เจ้าข้าก็ขออย่าให้เขาที่จะหลงหายออกจากทางของพระองค์แต่ให้เขาพระองค์เจ้าข้าที่จะมี การกระหายหาพระองค์เจ้าข้ามีหัวใจที่จะแสวงหาพระองค์ มีภาระใจที่จะรับใช้พระองค์ พระบิดาเจ้าข้าและมีความรักที่มาจากพระเจ้าที่เขาจะเดินและติดตามพระเจ้า ที่เขาจะไม่หลงลืมออกจากทางของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรด้วยเถิดยังผู้ที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ให้เขาได้เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ ขออย่าให้คริสตจักรนี้พระองค์เจ้าข้าเป็นคริสตจักรที่จะ ถูกทอดทิ้งพระองค์เจ้าข้าหรือทำให้ว่างเปล่าพระบิดาเจ้าข้าแต่ให้มีผู้คนมากมายเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ เข้ามาเพื่อนมัสการพระเจ้า เข้ามาเพื่อแสวงหาพระองค์ เข้ามาเพื่อฟังพระคำของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงทำงานด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขับเคลื่อนอยู่เหนือชุมชนที่เราอยู่ พระบิดาเจ้าข้าขอให้เขาทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะได้รับข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตผ่านปากของเราทุกๆคน ไม่ว่าเราจะไปที่ใดเราก้าวไปที่ใดขอให้พระเจ้าทรงนำเรา ให้เราเป็นแสงสว่างต่อคนรอบข้างของเรา พระบิดาเจ้าข้าให้เราเป็นอุปกรณ์เป็นยุทโธปกรณ์ของพระเจ้า ที่เราจะไม่ออกไปแล้วไป ออกไปกับโลกนั้นพระองค์เจ้าข้าแต่เราจะไม่เป็นคนของโลก แต่เราจะเป็นคนของพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าเพื่อเราจะไปประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซู ผ่านชีวิตและครอบครัวของเรา ให้เพื่อนบ้านของเราได้เห็นเพื่อเขาจะกลับใจใหม่ แต่ขอภารกิจนี้และงานนี้ข่าวประเสริฐนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนกับพี่น้องของเราทุกคน และขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องของเราทุกคนที่อยู่ในชุมชนเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรเพื่อนบ้านของเรา ช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าปลดปล่อยเขาออกมาจากพัฒนาการพระองค์เจ้าข้าจากวิถีชีวิตเดิมๆพระองค์เจ้าข้าแล้วก็จากวัฒนธรรมธรรมเดิมๆที่เขาได้ปฏิบัติอยู่นั้น พระบิดาเจ้าข้าแต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงนำแสงสว่างเข้ามาในโลกนี้ พระองค์เจ้าข้าทรงเปิดหูตาใจเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าปลดปล่อยคนของพระองค์ออกมา พระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะไม่ไปกราบไหว้รูปเคารพเขาจะไม่ไปกราบไหว้สิ่งที่เขาปั้นขึ้นมาด้วยมือของเขาแล้วเขาก็ไปกราบไหว้เอง พระบิดาเจ้าข้าแต่ให้เขาที่จะกลับมานมัสการพระเจ้ายกย่องพระนามของพระองค์ พระผู้สร้างทุกๆสิ่งพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอฝากมอบคริสตจักรของพระองค์ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนและทำงานด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าลูกเชื่อว่าขอให้มีผู้คนมากมายในความเชื่อของลูกและในความเชื่อที่เรามีด้วยกัน ว่าจะมีผู้คนมากมายเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ เพื่อเขาจะได้รับการบังเกิดใหม่ เพื่อเขาจะได้ไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอฝากมอบคริสตจักรแห่งนี้พระองค์เจ้าข้าและข่าวประเสริฐที่เราที่มีนั้น ที่เราจะเป็นกระบอกเสียงนั้นพระองค์เจ้าข้าให้สำเร็จด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอฝากมอบคริสตจักรนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราที่ยังมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงนำพาทุกๆคนขอพระเจ้าทรงเข้าไปเร้าใจเขาให้เขามีหัวใจที่จะกระตือรือร้นที่จะแสวงหาพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาพระองค์เจ้าข้า ถ้าเขาไม่มีภารกิจใดๆพระองค์เจ้าข้าที่จะติดพระองค์เจ้าข้าให้เขามาหาพระเจ้าไม่ได้นั้นก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาให้เขามีหัวใจที่จะกระตือรือร้นที่จะมาหาพระเจ้าให้เขาที่จะเอาพระเจ้าก่อนพระบิดาเจ้าข้าให้เขาที่จะมาวางใจในพระองค์มามอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะได้ไปดีมาดีในทางของพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราผู้ทรงปกป้องคุ้มครองชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะแสวงหาพระเจ้าที่เขาจะ มาหาพระองค์ก่อนพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะวางปัญหาวางภาระวางหน้าที่การงานของเขาไว้และเขาจะมาหาพระองค์เพื่อเขาจะไม่ขาดพระพรอันใดที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพี่น้องที่จะมียวดยานพาหนะมาถึงคริสตจักรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรพระองค์เจ้าข้าผู้ที่มีภาระใจที่จะมาให้เขามาถึงคริสตจักรของพระองค์ด้วยเถิดโดยการจัดสรรจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ในฐานต่อมาอธิษฐานเพื่อชีวิตของเราที่เราจะวางใจในพระเจ้า ในทุกวัน ที่เราจะไม่ไปกระวนกระวายในเรื่องใดแต่ให้เราที่จะวางใจในพระเจ้าได้ในทุกๆเรื่อง ขอเราที่จะอธิษฐานกับพระองค์โดยชีวิตของเรานี้มอบให้กับพระองค์แล้วและเราก็เชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราผู้ทรงนำพาชีวิตของเราพระองค์จะนำเราไปในทิศทางที่ดีทุกๆสิ่งก็เป็นของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าพระองค์พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากแดนทาสแดนอียิปต์ในอดีตที่เราได้ล้มลุกคลุกคลานเพราะเราไม่มีพระเจ้าแต่เมื่อเรามาเจอพระเจ้าเรามาพบพระเจ้าพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเราในแต่ละวันที่เรามีกินมีใช้ก็เพราะพระเจ้าทรงอวยพรและพระองค์ทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงและสติปัญญาให้กับเราพระบิดาเจ้าข้าและในวันข้างหน้าวันต่อไปทุกวันคืน ทุกย่างเท้าและทุกก้าวเดินในชีวิตของเราก็ขอพระองค์ทรงนำไปด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าและในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาเราจะอธิษฐานต่อพระองค์ในแต่ละวันที่เราจะตื่นขึ้นมาแล้วเราจะวางใจในพระเจ้า เราจะไม่วางใจในความสามารถของเรา เราจะไม่ใช้สติปัญญาของเรานอกเหนือจากพระเจ้า แต่ขอให้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ควบคุมในชีวิตของเรา ขับเคลื่อนในชีวิตของเรา พระบิดาเจ้าข้า เราจะวางใจในพระเจ้าได้ในทุกเรื่อง พระบิดาเจ้า เพราะเราไม่ได้พึ่งพาความสามารถของเรา แต่เราจะพึ่งพระเจ้า เราจะสนิทกับพระองค์และเราจะวางใจในพระองค์ ก็ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนในชีวิตของเรา และปกป้องคุ้มครองเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า และเราทั้งหลายที่เราจะมาหาพระองค์ในแต่ละวันที่เราได้มีกินมีใช้ ก็ให้เราที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ พระบิดาเจ้าข้า และเราจะไม่ไปแสวงหา อย่างอื่นมากกว่าพระเจ้า แต่เราจะเอาพระเจ้าก่อน ให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเรา พระบิดาเจ้าข้า และขอพระเจ้าทรงปกป้องชีวิตของเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ที่เราจะไม่ไปวิ่งหาเงินทองพระองค์เจ้าข้าจนหลงลืมพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้า ที่เราจะไม่ไป ตกกับดักของเงินทองพระองค์เจ้าข้าที่เราจะเอามาใช้นั้นพระบิดาเจ้าข้า เพราะผู้ที่ยืมก็ตกเป็นทาสของผู้ที่ถูกยืม พระบิดาเจ้าข้า แต่ขอพระเจ้าทรงช่วยเราทุกสิ่งที่ได้มาก็ขอให้เป็นไปมาจากพระเจ้า ให้เป็นพระพรที่มาจากพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า เพราะเงินและทองก็เป็นของพระเจ้า เมื่อเราวางใจในพระองค์และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมี พระองค์จะประทานให้กับเราทั้งหลาย ผู้ที่เชื่อและเดินติดตามพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงสัญญากับเราแล้วว่าจงขอและจะได้จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดให้ เพราะเงินและทองก็เป็นของเรา เมื่อผู้ใดแสวงหาเราแสวงหาแผ่นดินของเราแสวงหาความชอบธรรมของเรา พระองค์จะประทานให้ พระบิดาเจ้าข้า โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอให้จิตใจของเราที่เราจะวางใจในพระเจ้า เพื่อหัวใจของเราจะไม่ หมกมุ่นหรือขมขื่นอยู่ในเรื่องใดๆ แต่เราจะวางใจในพระเจ้า ให้ใจของเราจะมีแต่ใจที่มีแต่ความชื่นชมยินดี เพราะใจร่าเริงก็เป็นยาอย่างดี พระบิดาเจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอฝากมอบชีวิต มอบร่างกาย มอบทุกสิ่งที่เรามีอยู่นี้ ที่เราเดินติดตามพระองค์และเชื่อและวางใจในพระองค์นั้น ให้เราทั้งหลายพระองค์ที่เราจะทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วเราจะมอบทุกสิ่งที่เรามีไว้ให้พระองค์เป็นผู้ครอบครอง พระบิดาเจ้าข้า ลูกอธิษฐานฝากและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน และอธิษฐานต่อมาที่เราจะอธิษฐานเพื่อการนมัสการพระเจ้า และเพื่อการที่เราจะฟังพระวจนะคำของพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงรักเรา พระองค์ทรงเลือกเรา และพระองค์ทรงเรียกเรามาอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ อยู่ในแผ่นดินของพระองค์ แผ่นดินคานาอัน ที่มีน้ำพึ่งน้ำนมไหลบริบูรณ์ พระบิดาเจ้าข้าแม้ชีวิตของเราทุกวันนี้จะมีปัญหามากมายพระองค์เจ้าข้า ฝนตกแดดออกพระองค์เจ้าข้าธุรกิจ พระองค์เจ้าข้าที่เราทำนั้น บางครั้งก็หลุดลอยไปพระองค์เจ้าข้า ไปกับน้ำไปกับฝนพระองค์เจ้าข้า แต่ทุกสิ่ง ขอพระเจ้าทรงเร้าใจเราชูใจเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะวางใจในพระองค์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราจะวางใจในพระองค์เพราะพระเจ้าทรงเป็นทางออกในชีวิตของเราทุกคนที่เดินติดตามกับพระเจ้าไม่มีทางตันแต่ให้เราได้ที่จะพึ่งพาพระเจ้าที่ทุกสิ่งที่เราทำเราก็คิดเราก็คาดหวังว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวแต่เมื่อมันไปแล้วพระองค์เจ้าข้าแต่ก็เชื่อว่าทุกสิ่ง ที่ย่อยสลายไปนั้นแต่พระเจ้าทรงมีพระพรที่เตรียมไว้ให้กับเราแล้วเพราะเราเชื่อและติดตามพระองค์เราจะเห็นความยิ่งใหญ่เห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าเห็นการเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์เห็นการเติมเต็มที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเราผู้ที่มาในวันนี้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะยกย่องพระนามของพระองค์ชูเกียรติพระนามของเราเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีเราจะเอาความทุกข์นั้นฝากไว้กับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็นการฟังพระวจนะคำของพระองค์ ก็ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจเราพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรทั้งผู้ พูดและผู้ฟังพระบิดาเจ้าข้าขอให้เป็นเสียงที่มาจากพระเจ้าและให้เราทั้งหลายที่จะเข้าใจในพระคำของพระองค์และให้เราที่จะเอาพระคำของพระองค์นั้นมาใช้ในชีวิตของเราเป็นยุทโธปกรณ์พระองค์เจ้าข้าที่เราจะต่อสู้กับอุปสรรคกับปัญหาพระบิดาเจ้าข้าแม้แต่วิญญาณชั่วที่มัน คอยที่จะเขมือบและจะ เขมือบพวกเราอยู่เหมือนสิง ที่คำรามอยู่มันจะหมอบอยู่พระองค์เจ้าข้ามันจะกัดกินพวกเราพระองค์เจ้าข้าเพราะเมื่อย่างเท้าของเราที่ออกไปนั้นเป็นกับดักทุกด้านพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอให้พระเจ้าทรงอยู่กับเราและพระวจนะคำของพระองค์นั้นเป็นอาวุธของเราที่เราจะตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืนและให้ชีวิตของเราที่จะเกิดผลอันดีในทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและอธิษฐานเผื่อทีมนมัสการเช้านี้พระองค์เจ้าข้าถ้ายังมีสิ่งใดพระองค์เจ้าข้าที่ขาดตกบกพร่องอยู่ก็ขอพระเจ้าทรงจัดสรรจัดเตรียมด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าให้คริสตจักรของเราที่จะ สมบูรณ์และบริบูรณ์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าว่าจะเป็นนักร้องมือกลองมือกีตาร์มือเบสพระบิดาเจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงช่วยพระองค์เจ้าข้าให้ทุกสิ่งนี้จะสมบูรณ์เพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและให้เราทั้งหลายที่จะทำเพื่อพระองค์ที่จะได้รับ เกียรติผ่านชีวิตของเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้ขอบคุณพระองค์ในความรักความเมตตาความดูแลความเอาใจใส่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับรายละเอียดในชีวิตขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา